ผมว่าตัวของ แอมเบอร์หรือไอตัวของนางฟ้าไฟบอกธาตุน้ำอ่ะมันจะเป็นการเรียง speed ที่น่าจะเป็นตำแหน่งที่ 3 หรือไม่ก็ตำแหน่งที่ 2 ตัวของน้องเองอ่ะจะเป็นตัวลบ buff ต้องออกก่อนอยู่แล้วนะครับลบ buff ออกก่อนแล้วก็จะเป็นตัว CC ออกตามลบ buff CC แล้วก็ค่อยเป็นน้อง เพราะว่าตัว skill ของน้องเองอ่ะเงื่อนไขมันมีประมาณว่า ก็คือถ้าศัตรูมี buff แดงเยอะ เวลามาตีน้องอ่ะมันก็จะเบาลงนะครับผมต่อ1 buff เนี่ย5%สมมติว่ามี 10 buff แล้วมาตีน้องลงอ่ะมาตีน้องนะ damage จะลดลงไปถึง 50 เปอร์ก็คือตีได้เข้าแค่ครึ่งเดียวแล้วก็ตัวของน้องเองเนี่ยมันจะเหมือนกับประมาณว่าตีแรงขึ้นด้วยตาม max HP ของศัตรูยิ่ง buff แดงคุณเยอะนะครับผม max ตัวของ damage ที่จะทำมันก็จะแรงขึ้นด้วยนะครับอย่างนี้เลยจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม2%ของ max HP สูงสุดถึง 10%อะฮะของเป้าหมายที่ติดสถานะลดพลังอยู่บนตัวนะครับผมก็ สถานะลดพลังก็คือมันไม่ได้เป็นตัวแค่เกราะแตกเฉยๆนะน่าจะเป็นตัวของพิษด้วยหรือเป็น buff แดงด้วยเปื่อยด้วยนะครับประมาณนี้แล้วก็ตัว skill ที่2ของน้องเนี่ยเป็นการโจมตีทุกตัวนะฮะจะเป็นการโจมตี 3-4 ครั้งนะครับการโจมตีเนี่ยจะมีโอกาส 50% นะครับผมก็ในการแปะในเรื่องของ buff แฉลบแล้วก็จะเป็น buff พิษนั่นเองครับก็จะเหมาะกับเป็นการทำ CC ป่วนๆมากกว่า skill หนึ่งก็ตี slow เนาะ skill slow เอา wake มาได้ cri rate นะครับหลีก cri เนาะหลีก cri 33 เปอร์ในเนื้อหาคิวถือว่าเยอะแล้วก็ดีพอสมควรอยู่นะครับ แล้วเอา awake มาเนี่ยจะได้ค่าความแม่นยำ25 เปอร์ด้วยถือว่าเป็น monster ที่ awake มาแล้วค่ามันตรงสายนะเพราะว่าเป็นตัว CC ด้วยเนาะ rune ที่ค่อนข้างเชียร์จะเป็นตัวของ stun กับวิวเพราะว่าเราจะไม่ได้เล่นเป็นตัวเปิดอยู่แล้วนะครับเราจะไม่ได้เล่นตัวเปิดอยู่แล้วแสดงว่ามีโอกาสที่ฝั่งศัตรูจะมาตีเรานะครับก็ควรเป็น stun วิวดีกว่านะครับเพราะว่ามันได้ป่วนด้วยจาก skill ที่2เอง ส่วน artifact ก็เน้นไปที่ skill 2แม่นยำ skill 1แม่นยำก็ได้ครับแล้วก็ถ้าเป็นฝั่งค่าเป็น additional damage ประมาณนี้อันนั้นกำลังสวย แต่ตัวนี้ถ้า skill ไม่เต็มจริงๆหรือไม่มีตัว CC จริงๆอ่ะอาจจะเล่นยากหน่อยนะครับ ถ้าจะเล่น combo ก็จะประมาณนี้ ถ้าจะเล่น combo ก็จะคล้ายๆกับการเรียน turn order แบบปกตินะครับ แป๊บหนึ่งนะอาจจะไม่ได้อ่านแชทนะครับแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆ อันนี้ turn order แต่ว่าการทำ speed ของตัวของไฟบอกน้ำเองเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับตัวลบ buff แล้วก็ตัว CC เราด้วยถ้าลบ buff เราเร็วตัว CC เราเร็วเราก็ต้องดันไฟบอกของเราเนี่ยให้มันเร็วขึ้นตามแต่ถ้าสมมติว่าตัวของไฟบอกเองอ่ะหรือตัวแบบลบ buff หรือตัว CC ของเรามันช้าเราก็ต้องทำให้ speed ของไฟบอกมันช้ามันขึ้นอยู่กับขนาดของ ID ด้วยนะครับประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้เป็นทีม CC ไปเลยแล้วกันนะCC CC น่าจะเป็นนานามืดไหมนานามืดของพี่เอกน่าจะไม่ได้เร็วมากปะ ร้อยเท่าไหร่131อ่ะเร็วอยู่โอเค การเรียน speed ก็จะประมาณนี้ครับ แป๊บหนึ่งนะ เช ประมาณนี้คือแจก buff เรื่อยเปื่อยนะ ชึบ แล้วก็ skill 2ไปครับ จิ้มปึ้ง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 เห็นไหมดอกละประมาณ 4,000 3 ดอกก็ประมาณ 12,000นะครับประมาณ 12,000นะครับถ้าไม่มี buff ดาบก็แรงใช้ได้อยู่นะครับ skill cooldown ก็ถือว่าไม่ได้แย่ด้วยถ้า skill เต็มก็คือ3 turn นะครับถือว่าโอเค นะครับ จิ้มปึ้งปึ้งโอเค ปึ้ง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 เห็นไหมมี buff พิษเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็มีตัวของฉลับด้วยก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ น่ารำคาญพอสมควรนะครับน่าเล่นน่าเล่นตัวนี้น่าเล่นนะครับมีความน่าเล่นมากนะฮะถ้าอยากจะให้ skill 2วน turn เยอะๆก็เป็น X X ก็คุ้มนะตัวนี้ X ก็คุ้มนะครับก็ใช้ได้อยู่ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ถ้าจะใช้ในการตีคนเหรอถ้าใช้ในการตีคนก็จะเป็นแบบ phase ประมาณนี้ ฝั่งตรงข้ามไม่ถ้าเงื่อนไขในการเข้าเล่นบ้านตีคนฝั่งตรงข้ามไม่ควรเร็วจนเกินไปหรือไม่ควรที่จะปิด damage แบบไม่ควรที่เป็น one shot damage ประมาณนั้นนะเพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะเล่นเป็นตัวแบบ CC หน่อยก็จริงแต่ว่าเราไม่สามารถปิด damage จาก skill ที่2มันได้อยู่แล้วอะ skill ที่2 damage มันเบาพอสมควรนะฮะแต่ขออนุญาตใช้เป็นตัว CC เหมือนเดิมแล้วกันเนาะ โอเคลบ buff ลบ buff แล้วก็ CC นะครับผม โอเคประมาณนี้เนาะโอเค แล้วก็ใช้เป็นตัวของ ไอตัวแอมเบอร์เนี่ยเป็นตัวปิด damage นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test ดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม สักครู่นะแล้วก็ลบ buff นะครับ ลบ buff ประมาณนี้แล้วก็กด skill 2เนี่ยมันจะเป็นแบบ combo แบบ turn order คือลบ buff CC แล้วก็ตัวแอมเบอร์เป็นตัวปิดประมาณนี้เวลาทำเล่นนะ ชิปอันนี้แค่ test ให้ดูเฉยๆนะครับแล้วก็ตัวแอมเบอร์ก็ skill 2เพื่อที่จะปิดตึกตึกตึกแบบนี้เป็นต้นเห็นไหม แจกได้ยิ่งทำเป็น rune stun ยิ่งดีด้วยครับเพราะว่าเป็นการตัดขาคู่แข่งได้มากนะครับตัวของแอมเบอร์เล่นทั้งเป็นตัวแบบ CC ก็ได้หรือจะเป็นตัวที่เป็นยื้อเกมก็ได้ครับแต่ถ้ายื้อเกมควรใส่เป็น Destroy นะครับ Destroy ดูดเลือดอันนี้น่าสนใจ แป๊บนึงขอจิกไข่กันก่อนนะ โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่า skill หนึ่งของแอมเบอร์มันแรงแค่ไหนนะครับ ปึ้งปึ้งดอกละประมาณ 7,000 โดยค่าเฉลี่ย 6,000 ถึง 7,000 นะครับโดยค่าเฉลี่ยนะครับ ก็แรงพอสมควรนะดอกละ 6,000 ถึง 7,000 2 ครั้งก็ปาเป็น10,000อ่ะก็แรงก็แรงครับอันนี้แรงมากนะครับ ประมาณนี้ แต่ถามว่านิยมใช้ในการเล่นพวก Guild War Sig War ไหมจริงๆผมบอกก่อนว่าน่าจะไม่ได้นิยมแบบโดดเด่นมาก น่าจะไม่ได้นิยมแบบโดดเด่นมากแต่ว่าเน้นไปทางแบบปั่นๆนะป่วนๆมากกว่าอะไรประมาณนี้ นะครับประมาณนี้อันนี้คือตัวของแอมเบอร์นะ rune ก็จะเป็น stun วิวนะค่อนข้างเชียร์เลยแต่ถ้าเราจะเล่นเป็นสายสวนหรือแบบประมาณว่าสายลับก็จะเป็นดูดเลือดแล้วก็เป็น Destroy เนาะก็จะประมาณนี้ครับเป็นดูดหู rune พี่เอแม่งเยอะมากอ่ะก็จะเป็น rune Destroy ทำไมถึงต้องใส่ Destroy ด้วยล่ะพี่วันนะครับอย่าลืมไปนะครับว่าตัว skill ที่3ของน้องเนี่ยมันจะตีเพิ่มแรงขึ้นเรื่อยๆตาม buff แดงเข้าใจถูกต้องใช่ไหมมันจะเหมือนประมาณว่าถ้าฝั่งตรงข้ามอ่ะเจอ buff แดง มันก็จะตีเราเบาลง แต่ถ้าสมมติว่า ฝั่งตรงข้ามมี buff แดงเยอะเราก็ตีฝั่งตรงข้ามแรงขึ้นเรื่อยๆมันก็ทำให้ตัวของหลอด max HP อ่ะถ้าเราใส่ Destroy ไปเนี่ยหลอด max HP ก็จะแบบโดนทำลายเร็วมากนะครับน่าจะเหมาะกับการใส่ Destroy พอสมควร Destroy ดูดเลือดอย่างเงี้ยหรือเป็น Destroy EX ก็ได้ครับแล้วก็เล่นปีกสักตัวหนึ่งมันเล่นได้หลากหลายสายมากเลยนะครับประมาณนี้ด้วยความที่เป็นลีกคี33ด้วยในเนื้อหากิวอย่างเงี้ยเป็นลีกคีออเนาะ ก็จะทำให้มีความหลากหลายในการเล่นประมาณหนึ่งนะครับผม ประมาณนี้ไอตัวของแอมเบอร์นะครับผม อาจจะไม่ได้แบบรีวิวเต็ม
ก่อนจากกันไปนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับสปอนเซอร์ใจดี TBK นะครับเติมเกมราคาถูกนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Summoner War หรือเกมอื่นนะครับผมติดต่อลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับอย่าลืมที่สำคัญบอกว่ามาจากช่องในวันด้วยนะครับผม สำหรับใครที่เล่น Summoner War แล้วยังไม่มีเวลาฟาร์มนะครับผมทำทีมทำ rune นะฮะยายใหม่พาฟาร์มพร้อมรับบริการคุณนะจ๊ะจุ๊บๆ